คืนนั้นพวกเรานัดรวมตัวกันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ที่เล่าขานกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณมากมาย เพียงแค่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าไปในรั้ว บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านเข้ามาจับขั้วหัวใจ ทั้งที่ข้างนอกอากาศร้อนอบอ้าว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นยาเก่าๆ คละคลุ้งไปทั่ว ราวกับยังมีใครบางคนอาศัยอยู่ภายในนั้น พวกเราพยายามทำตัวให้กล้าหาญ แต่สายตาก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เราค่อยๆเดินสำรวจไปตามโถงทางเดินที่มืดมิด แสงไฟฉายส่องกระทบผนังที่ลอกร่อน และอุปกรณ์การแพทย์เก่าๆที่ทิ้งระเกะระกะ เสียงฝีเท้าของเราสะท้อนก้องไปทั่วทั้งตึก มีเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมีใครคุยกันอยู่ไกลๆเป็นระยะ ได้ยินเสียงเหมือนล้อรถเข็นคนไข้เคลื่อนที่ผ่านไปทางปีกอาคารด้านใน ทั้งๆที่เรายืนนิ่งกันอยู่นานแล้ว บางครั้งไฟฉายก็กระพริบเองโดยไม่มีสาเหตุ เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมือเย็นเฉียบมาแตะที่ไหล่ และอีกคนสาบานว่าเห็นเงาดำทะมึนวูบผ่านหน้าต่าง ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเรามาหยุดอยู่ที่ห้องผ่าตัดเก่าแก่ห้องหนึ่ง กลิ่นฟอร์มาลีนและเลือดเก่าๆ ยังคงติดตรึงอยู่ในอากาศอย่างน่าขนลุก ทันใดนั้นอุณหภูมิในห้องก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนเรามองเห็นไอเย็นลอยออกมาจากปาก เสียงหายใจรวยรินอยู่ข้างหู คล้ายกับมีใครยืนอยู่ด้านหลังเพียงไม่กี่นิ้ว คนทั่วทั้งตัวลุกชันโดยฉับพลัน ก่อนจะได้ยินเสียงครางต่ำๆที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ดังขึ้นมาจากมุมมืดของห้องนั้น มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน พวกเราไม่รอช้า พุ่งตัวออกจากห้องนั้นทันทีด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด วิ่งกันไม่คิดชีวิตออกมาจากโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอีกเลย แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกและเสียงครางนั้นยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำ ราวกับพลังงานลึกลับบางอย่างยังคงติดตามพวกเรามา และเตือนใจให้รู้ว่า ในคืนนั้น พวกเราไม่ได้อยู่คนเดียวเลย แม้แต่วินาทีเดียว